สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวค่ะ เมื่อกี้กินไปแล้วอีกนิดนิดนึงเนาะทุกคนคลิปที่แล้ว น้ำพริกเอ่อแจ่วบองกับแกง แกงไก่ใส่ฟักทองทุกคน ฟักฝรั่งมันมันทุกคน อืม ลูกชาย จริงๆเราไปหาซื้อฟักมาเอ่อฮาโลวีนค่ะทุกคน มาประดับบ้าน พอดีโอ้ยนึกอยากกินแกงฟักก็เลยซื้อมา อร่อยค่ะทุกคน จริงๆกล้อง กล้องอยู่ทางซ้ายทำไมเราชอบมองข้างขวาก็ไม่รู้ทุกคน แตงปลูกเอง อือหือ กรอบ ต้องขออภัยเสียง ด้วยทุกคนเขาอยู่ข้างหลัง มีอันนี้ด้วยทุกคน <laughs> มันมากทุกคนมันหวานเราชอบหวานเราใส่น้ำตาลไปหน่อย อืม ข้าวน้ำ กินสไตล์ใครสไตล์มันเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่ากัน กินมุมมามกินอะไรก็ ไม่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ ก็ไปเลื่อนดูช่องที่ถูกใจอะเนาะทุกคนเนาะมีหลายช่องให้เลือกเนาะทุกคนเนาะอืม คือ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนละคลิปตอนละช่องก็จะทำให้ถูกใจทุกคนที่ดูไม่ได้เนาะทุกคนเนาะว่าไหม ก็ไม่ว่ากันเนาะทุกคนเนาะ กินสไตล์ใครสไตล์มัน อันนี้พูดตามความเป็นจริงเนาะทุกคนเนาะไม่ได้ประชดใคร <laughs> เรานะ เราชอบดูมากเลยค่ะ คลิปกิน เราก็ เลือกช่องดูเอาค่ะ เลือกดูแต่ช่องที่เราชอบ ช่องที่เราไม่ชอบนะ จริงๆเราก็อยากคอมเมนต์ติเตือนนะทุกคนนะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเลื่อนผ่าน เพราะว่าเขาสไตล์เขาแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ เอ่อ เก็บไว้กินทีหลังค่ะ อันเนี้ย ตีนไก่ เราเข้าใจเนาะทุกคนเนาะ อย่างเราเหมือนกันค่ะ เราก็ไม่สามารถ กินให้ถูกใจใครได้หลายคนได้เนาะทุกคนเนาะ เสียงลูกชายต้องขอ อุตุ แต่มันอร่อยค่ะทุกคน เรากินเพราะอร่อย แซ่บมาก อืม ปลูกเองเขาจะหวานทุกคนเนาะ หวานกรอบ โอ้ย เราติดใจแกงอันนี้เรามากเลยทุกคน แกงฟักใส่ไก่ ไม่ได้กินนาน ขอจิบน้ำนิดนึง ว่าจะจิบนิดนึงอดไม่ได้ทุกคนคอแห้ง กินไปเยอะอิ่มเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆเรามือใหม่ เพื่อนๆเขาทำคลิปประมาณกี่นาทีคะ ลงคลิปกิน เพื่อนๆคอมเมนต์บอกเราหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่านี้เราทำมา ห้าจะหกนาทีแล้วค่ะ เรายังกินไม่อิ่มเลยนะเพื่อนๆ พูดตัว ไหน ลูกชายเขาเลียขาตัวเอง เจอตับ ตับซื้อมาไม่เยอะทุกคน ปกติไม่กิน พอมีเยอะไม่กินนะทุกคน พอซื้อมาน้อยอร่อย โอ้ งง <laughs> ลืมทุกทีเลย <coughs> กล้องเนี้ย โอเคนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ